มาบัดนี้ กินซุป ซุปน้ำฟักทองอย่างนี้ฮ้อนๆพี่น้องออกไอทวนๆกินกับขนมปัง ทำเอง เฮ็ดเองกินเอง ซุปน้ำฟักทอง โอ้ฮ้อน อร่อย มา กินนำกันแซ่บๆ ฮ้อน ยังกันฮ้อนเลย บ่ได้ฮ้อน คิดอยาก คิดอยากก็เฮ็ดกินพี่น้อง เฮ็ดเองเฮ็ดเป็น เมนูอาหารทำเองทุกอย่างกินอร่อย แซ่บ และอีกอย่างดีต่อสุขภาพอีก อืม อร่อยมาก <laughs> อร่อยแซ่บแซ่บ ไทบ้านข้อยว่าเอิ้นว่าแซ่บแซ่บเนาะ จะทำขายก็ได้ ทำกินก็ดี สูตรนี้แซ่บหลาย สูตรนี้ข้อยใส่นมคาร์เนชั่นเนาะ ใส่ ใส่นมแล้วก็ใส่เนย ใส่ครีมเนาะ สูตรนี้ แต่บาง บางสูตรก็บ่ได้ใส่ ใส่แต่น้ำตาล มันมี มันมีหลายแบบ อิงตามผู้ชอบผู้มักกินเนาะ บางคนก็บ่ใส่หยัง เป็นเมนูเช้า คักหลายพี่น้อง กินฟักทองนี่ก็ดีแล้ว ดี ดีต่อสุขภาพ